อ้าว ได้เวลาแล้ว ได้เวลาตรวจสภาพเจ้าของ สภาพของเฮามันเป็นจั่งใด มันพร้อมเกิดบ่หรือพร้อมดับ มันพร้อมปฏิบัติบ่หรือพร้อมเมื่อนอน ตรวจสภาพเจ้าของเบิ่งความพร้อมเจ้าของ แต่รถแต่เรือเขาที่ใช้งานเขาก็ยังตรวจสภาพซะก่อน เฮาก็สิภาวนาเฮาก็ตรวจเบิ่งสภาพเจ้าของซะก่อน พร้อมทำใด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิ ภาวนาดี เฮาก็อยากฮู้ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิภาวนาดีก็ให้ยึดคำบริกรรมไว้ ยึดพุทโธไว้หลายๆอย่าไปคิดไปนึก เฮาก็ฮู้ว่าการคิดการนึกนี่เป็นความปรุงแต่งของสังขารขันธ์ เป็นความ เป็นความปรุงแต่งที่เฮ็ดให้เป็นปฏิปักษ์ต่อการสงบ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันระงับความสงบเพื่อหยังเพื่อให้เป็นสมาธิ คำว่าสมาธินี่ก็คือจิตตั้งมั่น เฮาเฮ็ดจั่งใดจิตเฮาจั่งสิตั้งมั่นเฮาเฮ็ดจั่งใดจิตเฮาจั่งสิเป็นสมาธิ เฮาก็เบิ่งของเฮา เฮาจะหลุดจากพ้นมันก็ต้องอยู่กับความตั้งมั่นนี่ล่ะที่มันหลุดมันพ้นได้นะ ถ้ามันบ่มีความตั้งมั่นมันก็บ่หลุดบ่พ้นเด้ อืมมันเป็นจั่งใดมันจั่งสิหลุดสิพ้นมันสิหลุดจากหยังมันสิพ้นจากหยัง มันก็หลุดจากจิตจากใจพ้นจากจิตจากใจนี่ล่ะเฮ็ดจั่งใดคนบ่ตายมันจั่งสิบ่มีจิตบ่มีใจก็คือจิตรวม รวมเข้าไปแล้วจิตมันดับรวมเข้าไปแล้วธรรมมันเกิด อืมเฮาก็เฮ็ดให้ธรรมมันเกิดเฮ็ดให้จิตมันดับ แขนขาหูตาก็คิดบ่ออกความเงียบความสงบความสงัดความเป็นสมาธิรวมอยู่ที่เฮาหมด อืมจังสันเดินจิตรวม อืมรวมจนบ่มีหูบ่มีตาทั้งทั้งที่หูก็ได้ยินเสียงอยู่ตาก็เห็นหูอยู่ เฮาก็บ่มื่นขึ้นมาเบิ่งหู หูเฮามันก็ดับเฮาก็บ่ได้ยินเสียง อืมบ่ได้ยินเสียงมันสิไปอยู่ไสบัดมันก็อยู่ในขันในกายในแขนสองขาสองหัวหนึ่งนี่แหละเขาเอิ้นจิตรวม อืมเฮาภาวนาเฮาก็เฮ็ดให้มันรวมดูๆเฮ็ดให้มันรวมหลายๆมันจังสิเป็นมรรคเป็นผล มันเป็นธรรมชาติของสัตว์อืมสัตว์บ่มีสมาธิก็บ่มีความมุ่งมั่น อืมสัตว์มีสมาธิก็มีความตั้งใจมั่นมีความมุ่งมั่นมีมานะมีความอดความทนมีความสงบระงับ อืมเฮาเฮ็ดเพื่อให้มันสงบระงับความปรุงแต่งของสังขารขันธ์ มันจังสิเกิดสมาธิ เฮาจะไปคิดไปนึกไปปรุงไปแต่งจากหูจากเห็นแนวนั้นแนวนี้อันนั้นมันเป็นกิเลส ความสงบบ่เห็นหยัง ถ้าที่เห็นมันเห็นเองมันหลังจากสงบมาแล้วถ้ามีบุญญาบารมีมันเป็นเองมันดอกเฮาบ่ต้องไปขาดไปหมายบ่ต้องไปคิดไปนึกบ่ต้องไปปรุงไปแต่ง บ่ต้องไปว่าสิเห็นจังสั่นจังที่หูแนวนั้นแนวนี้ดอกเฮาคือเฮ็ดตามเจตนาของเฮาคือว่าเฮาเฮ็ดสมาธิ สมาธิของเฮาก็คือจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นกับคำบริกรรมจิตตั้งมั่นกับการพิจารณาธาตุจิตตั้งมั่นกับการพิจารณาขันธ์จิตตั้งมั่นกับการพิจารณากายจิตตั้งมั่นกับการอยู่กับองค์ภาวนาคือคำบริกรรม อืมเฮาที่บริกรรมแบบใดก็ตามเกิดดับเกิดดับเกิดตายเกิดตายทุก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 ตายแน่ตายแน่พุทโธพุทโธบ่มีอันใดถือบ่มีอันใดผิดจักสิ่งจักอย่าง ขอให้เฮาเฮ็ดด้วยความมีความมุ่งมั่น อืมถือหมด เมื่อใดมันถือมันถือเมื่อจิตสงบถ้าจิตว่าสงบเหตุจังไรก็ผิดเบิดมันผิดวัตถุประสงค์ของเฮามันผิดความปรารถนาของเฮามันผิดความต้องการของเฮามันบ่สงบ แม่นสิเอาคำภาวนาดีมันไรมันก็บ่สงบมันก็ผิดคือเก่าน่ะคำภาวนา ถ้าเฮาถือจริตกับคำใดเฮาก็เอาคำนั้นอืมที่เป็นดินอย่างเดียวก็ได้น้ำอย่างเดียวก็ได้ไฟอย่างเดียวก็ได้ลมอย่างเดียวก็ได้ หรือว่ารูปอย่างเดียวก็ได้เวทนาอย่างเดียวก็ได้สัญญาสังขารวิญญาณอย่างเดียวก็ได้ได้หมดทุกอย่างหรือจะเอาพุทโธธัมโมสังโฆอย่างเดียวก็ได้หรือจะเอาสามอย่างก็บ่ผิดหรือจะเอายุบหนอพองหนอก็บ่ผิด บ่มีศาสนาใดที่สิมาเฮ็ดคือศาสนาพุทธเฮาเด้ อืมศาสนาพุทธเฮานี่นั่งคือคนโง่นี่ อืมนั่งหาหยัง นั่งหาความฉลาดอืมเฮ็ดคือโง่แต่ว่าหันฉลาดขึ้นมา เขาอกเข้าใจธรรมชาติเขาอกเข้าใจร่างกายจิตใจเขาอกเข้าใจธรรมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพาเฮาเฮ็ดมาแนวนี้ เฮาก็จะเห็นพระพุทธเจ้าเฮาก็เฮ็ดแนวนี้เพื่อหาพระพุทธเจ้า ถ้าเฮาหาพระพุทธเจ้าบ่เห็นเฮาก็บ่เห็นในธรรมอืมพุทโธ พระพุทธเจ้าว่าอืมชื่อเพิ่นเพิ่นบอกว่าชื่อพลชื่อพุทโธชื่อพุทธะอืมพุทโธก็แปลว่าหยังแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เฮาสิเป็นพุทโธได้แนวใดถ้าเฮาบ่รู้บ่ตื่นถ้าเฮาบ่เบิกบานด้วยธรรม เฮาสิมาประพฤติปฏิบัติเอาหยังเฮาสิมาประพฤติปฏิบัติหาหยังอืมถ้าเฮาบ่เบิกบ่รู้บ่ตื่นบ่เบิกบานด้วยธรรมเฮาก็เฮ็ดเพื่อความรู้เพื่อความตื่นเพื่อความเบิกบานด้วยธรรม เฮาขจัดปัดเป่าความทุกข์ความทุกข์ออกด้วยปัญญาของเฮาอืมถ้าเฮาบ่มีพุทโธเฮาก็บ่มีผู้รู้บ่มีปัญญาก็บ่รู้หยัง อืมบ่มีผู้ตื่นเฮ็ดได้ก็บ่ตื่นเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ตื่นอืมเฮ็ดเบิกบานโดยธรรมถ้าเฮาปฏิบัติธรรมได้มันนั่นเบิกบานเองมันนั่นมันเป็นจังซั่นเด้พุทโธเฮาที่เฮาปรารถนาหาอยู่เดียวนี้ เฮาหาพุทโธให้มันเห็น พุทโธอยู่ในเฮานี่มันซ่อนอยู่หม่องใดมันเชื่องอยู่หม่องใดมันลี้อยู่หม่องใดมันหลบอยู่หม่องใดมัน สงบอยู่หม่องใดมันระงับอยู่หม่องใดมันเกิดอยู่หม่องใดมันดับอยู่หม่องใดหาเบิ่งในตัวในตนเฮานี่โตพุทโธ อืมถ้าไผมีพุทโธแต่เป็นหยังคือว่ามีบุญมันเป็นบุญหม่องใดพุทโธ ถ้าเฮาบ่รู้จักบุญเฮาสิเอาหยังมามีค่ามีประมาณ ถ้าเฮามีบุญเฮาสงบระงับด้วยพุทโธจิตเฮาร่วมด้วยพุทโธเฮาหลุดพ้นด้วยพุทโธ โอ้ยมันก็ค่ามหาศาลเนี่ยพุทโธ มันของดีมันแล้วแต่ผู้มักเพิ่นว่าของดีแล้วแต่ผู้มักของแซ่บแล้วแต่ผู้มักของกินแล้วแต่ผู้มักอันนี้คือกันนะเฮากินความสงบ เฮาทำหาความสงบเฮามุ่งมั่นเพื่อให้เกิดความสงบถ้าเฮาเอาอันไหนก็ตามมาภาวนามาบริกรรมมาจมมาคิดมานึกแล้วมันสงบอันนั้นล่ะของถือกับจริตเฮา ถ้าเฮาบ่มีแนวอื่นมาถือเฮาก็เอาพุทโธถ้าเฮามีแนวอื่นถือเฮาก็เอาแนวอื่นไปก็บ่ถือบ่ผิดอิหยังเป็นของดีหมดคำบริกรรม เพื่อหยังเพื่อให้จิตสงบเพื่อให้จิตรวมเพื่อให้เป็นมรรคเป็นผล ความสงบของจิตของใจนั่นแหละคือมรรคคือผลมรรคแปลว่าหนทางผลก็ผลของการเดินทาง อืมเฮาเดินทางอยู่นี่เฮาเห็นหยังหูหยัง เฮาเดินทางไกลเด้เดี๋ยวนี้เฮากำลังเดินทางไปในภพในชาติเดินทางมาหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเฮากำลังเดินทางไกลเดินไปตะเว้นกับบ่ายค่อยละใกล้ที่ลงถึงดินใกล้ความมืด แสงที่ว่าว่านเพิ่นว่าแสงตะวันเสียง แสงพระอาทิตย์มันกำลังที่สงบไปมันกำลังที่อัสดงมันกำลังที่มืดสนิทมันกำลังที่ดับอืมความมืดความสนิทมันกำลังที่มาหาเฮาก็เฮ็ดเพื่อหับเอาการเอาเวลาที่เฮาเกิดแก่เจ็บตายมานี่ให้เป็นมรรคเป็นผลให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี เป็นความหลุดความพ้นเฮาก็เฮ็ดเพื่อของสิ่งนี้เฮาบ่ได้มาภาวนาเอาวัดเฮาบ่ได้มาภาวนาเอาพระเฮาบ่ได้มาภาวนาเอาเงินเฮาบ่ได้มาภาวนาเอาหวย เฮามาภาวนาเอามรรคเอาผล มรรคผลมันอยู่วัดอย่างเดียวบ่มันบ่ได้อยู่วัดอย่างเดียวแต่มันอยู่นำเฮานี่เด้มรรคผล แม้แต่อยู่บ้านเฮาก็ต้องเฮ็ดคือกันกับอยู่วัดแม้แต่อยู่วัดเฮาก็ต้องเฮ็ดคือกันกับอยู่บ้านผู้ใดเฮ็ดได้หลายผู้นั้นได้เปรียบผู้เฮ็ดได้น้อย ผู้เฮ็ดได้น้อยก็ย่อมเสียเปรียบผู้เฮ็ดได้หลายเป็นของไผของเพิ่นสิฮู้สิเห็นเองหมดของมื้อนี้เมื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ถึงที่สุดแห่งทุกข์หม่องใด หม่องมีความเกิดแล้วก็บ่ให้โทษหม่องมีความแก่แล้วก็บ่ให้โทษหม่องมีความตายแล้วก็บ่ให้โทษเกิดแก่เจ็บตายให้โทษบ่ได้ผู้ถึงมรรคถึงผล บ่มีหยัง ศาสนาก็เป็นสมมุติร่างกายก็เป็นสมมุติคำบริกรรมก็เป็นสมมุติการนั่งสมาธิเจริญปัญญาก็เป็นสมมุตินั่นเฮามาอยู่นี่เฮาอยู่กับสมมุติเด้ เฮาเฮ็ดเอามรรคเอาผลมรรคผลก็สมมุติเด้ ถ้าเฮาบ่เห็นสมมุติเฮาสิออกจากสมมุติได้แนวใด เฮาก็มีชื่อเฮามีนามสกุลเฮา เจ็บไข้ได้ป่วยไปหาแพทย์หาหมอเขาก็ถามยายเป็นหยัง ยายเป็นพระอริยะที่ไปบอกเขาจังซั่นเขาสิบ่หัวขวนบ่ อืมยายบ้าพระเอาหน้าหลาย ยายเป็นยายนั่นยายนี่สันโตบอกเขาเป็นโรคนั่นโรคนี่สันโตบอกเขาตอนนี้เฮากำลังเป็นโรค เป็นโรคเกิดขึ้นเป็นโรคตั้งอยู่ อืมเฮากำลังเป็นโรคเฮ็ดจังไดเฮาสิรักษาโรคอันนี้ได้ โลกของจักรวาลเฮาก็รักษาบ่ได้โลกของความเกิดขึ้นโลกของความตั้งอยู่เฮาก็รักษาอยู่ เฮาก็อยู่ของเฮาจังซี่เฮ็ดจังไดเฮาสิเข้าอกเข้าใจว่าโอ้ยก่อนนี้เป็นแต่เพียงดินน้ำไฟลมเด้อลูกหลานเอ้ยก่อนนี้เป็นตั้งแต่เพียงธรรมชาติเด้อลูกหลานเอ้ยก่อนนี้เป็นแต่เพียงกองกิเลสธาตุขันธ์เด้อลูกหลานเอ้ยเฮาก็สิได้บอกเขาได้ถ้าเฮาเข้าใจ ให้เขาเฮ็ดเป็นน้ำเฮาให้เขาเฮ็ดตามเฮาไปให้เขามีความสุขคือเฮาที่ที่จะไปรับความสุขในอนาคตการที่เฮามีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ความสุขมันก็บ่แม่นของเที่ยงแท้แน่นอนอีหยังตราบใดที่เฮายังเอาความสุขอยู่นี่เฮาก็ยังทุกข์อยู่เพราะทุกข์กับทุกข์มันติดกันอยู่ เฮาบ่ทันพ้นสุขเฮาก็บ่ทันพ้นทุกข์เฮาบ่ทันพ้นทุกข์เฮาก็บ่ทันพ้นสุข นั่งดนมันสุขนั่งดนมันทุกข์มันทุกข์แนวใดมันทุกข์แนวใดก็ถามเจ้าของเบิ่งโอ้สุขที่เฮาได้อดได้ทนทุกข์ที่มันต้องสู้ความเจ็บความปวดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอืมเฮาสิเอาหยังบาดเฮาเฮ็ด เฮาก็เอาทั้งสองอย่างนั่นน่ะเฮาได้ไปเฮาบ่จำเป็นต้องว่าข้อยสิเป็นนางเอาความทุกข์อย่างเดียวข้อยสิเป็นนางเอาความทุกข์อย่างเดียวเฮาบ่จำเป็นต้องไปว่าจังซั่น นั่งลงไปปุ๊บ ได้สองอย่างได้ทั้งความทุกข์ได้ทั้งความทุกข์ความทุกข์เป็นหยังความทุกข์เป็นบุญความทุกข์เป็นหยังความทุกข์เป็นบาปนั่นมันก็บ่หนีบ่พ้นบุญบ่พ้นบาปหนีบ่พ้นทุกข์บ่พ้นทุกข์มันก็เป็นบุญอยู่หม่องนั่งนี่มันก็เป็นบาปอยู่หม่องนั่งนี่นั่งทรมานตนให้ลำบากก็เป็นบาปอืมพระพุทธเจ้าบ่ให้ทรมานตนให้ลำบาก นั่งจิตสุขพระพุทธเจ้าก็บ่ให้เอากามสุขกามสุขันลิกานุโยคนั่นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนั่นอัตตกิลมัฏฐานุโยคกับความทรมานตนให้ลำบากกามสุขันลิกานุโยคกับการหลงความสุขนั่นมันก็เป็นทางตึงทางย่อนอยู่นี่ตึงเกินไปก็ขาดย่านเกินไปย่อนเกินไปก็ของนั่นโบราณเพิ่นว่าไว้เฮาสิเอาหยังเฮาสิเอาความเป็นกลางๆธาตุขันธ์บ่แม่นของสุขธาตุขันธ์บ่แม่นของทุกข์แขนมันก็บ่เคยจมมามันถูกขามันก็บ่เคยจมมามันถูกผ้ามันนางมันก็บ่ได้บอกว่าเอ้ยยายเอ้ยตาเอ้ยลูกเอ้ยหลานเอ้ยขามีความสุขหลายมันก็บ่เคยพร่ำเพ้อเพศ โพนทนาออกมาให้เฮาฮู้จักมีแต่โตจิตโตใจโตสร้างภพสร้างชาติโตภาคเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นผู้บอกอืมมันก็เป็นขันธ์หยังขันขันหยังขันสังขารขันวิญญาณอืมสังขารมันก็ปรุงก็แต่งไปเพื่อรักษาวิญญาณวิญญาณมันก็หูก็ทราบไปเพื่อรักษาสังขารรูปเป็นยังไงรูปก็นั่งอยู่ซื่อๆเวทนาเป็นยังไงเวทนาก็เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับสัญญาเป็นยังไงสัญญาก็หูว่าเกิดแล้วดับแล้วสังขารเป็นยังไงสังขารก็ปรุงไปเพื่ออยากพ้นทุกข์เพื่ออยากเกิดความสงบวิญญาณเป็นยังไงวิญญาณก็ค่อยหูว่าตอนนี้สงบตอนนี้บ่สงบตอนนี้เจ็บตอนนี้ปวดมันเป็นธรรมชาติของมันจังซี่เฮาสิไปเฮ็ดเอาหยังบาดเฮาคือบ่จับหม่องเดียวคือเขาจับจอมแหดึงขึ้นมาหมดตั้งตาแหเป็นแสนตาล้านตาลูกแหเป็นร้อยลูกพันลูกขึ้นมานำกันหมดแหถือจับจอม นี่เฮาก็เอาจอมจิตจอมใจจอมก่อภพก่อชาติของเฮามาเป็นนักปราชญ์ที่ล่ะปราชญ์ในที่นี้บ่อนปราชญ์ผักปราชญ์หญ้าปราชญ์ปลาปราชญ์หมูปราชญ์ในที่นี้คือปราชญ์ฉลาดปราชญ์เปรื่องแหลมคม แหลมคมด้วยปัญญาที่อบรมบ่มนิสัยบ่มอินทรีย์มาดีแล้ว อืมเฮาเฮ็ดเพื่อความรู้เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อความโง่เฮาเฮ็ดเพื่อความหลุดความพ้นเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อความเกิดเฮาเฮ็ดเพื่อความฉลาดเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อความงมงาย เฮ็ดจังไดเฮาสิฉลาดอืมก็เบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของว่าโอ้อันนี้มันเป็นมรรคมรรคนี่ควรเจริญให้มากอันนี้มันเป็นทุกข์ทุกข์นี่ควรกำหนดรู้เฮาสิเอาทุกข์หรือเฮาสิเอามรรคเนาะเฮานั่งสมาธินี่มรรคเฮาควรเจริญให้มากบ่หรือเฮาสิเอาทุกข์ในสิ่งที่ควรกำหนดรู้ เฮากินข้าวกินน้ำมันก็มีเหตุมีปัจจัยในการกินการอยู่ เฮาอยู่ภาวนามันก็มีเหตุมีปัจจัยในการเข้าหามรรคหาผลเฮาก็ต้องเบิ่งเหตุปัจจัยมันที่ล่ะ อันใดน้อเป็นปัจจัยให้เฮาถูกอันใดน้อเป็นปัจจัยให้เฮาฮู้เฮาก็เบิ่งเหตุเบิ่งปัจจัยมันที่ล่ะ มันบ่ได้ไปฮู้อยู่หม่องอื่นมันฮู้อยู่กายเฮานี่นั่งนำกันเท่าใดคนเฮาก็บ่ได้ไปฮู้ทุกข์ฮู้ทุกข์ฮู้เจ็บฮู้ปวดนำเขา เฮาก็ฮู้อยู่ตั้งแต่กายเฮาใจเฮานี่ ต่างฝ่ายก็ต่างนั่งต่างฝ่ายก็ต่างเหตุต่างฝ่ายก็ต่างบำเพ็ญเพียรนั่นก็บ่ได้เป็นคือกันก็บ่ได้ถามมาหนึ่งหันเจ้านั่งจิตสงบบ่ก็บ่ได้ถามหนึ่งหันเจ้านั่งจะคิดเรื่องหยังก็บ่ได้ว่านั่งกันนั่งกันไปตามกาลตามเวลาฮอดยามเลิกก็เลิกกันไปตามกาลตามเวลานั่นก็บ่ได้มาสอบมาถามกันเจ้าสงบหนึ่งหันเจ้าเห็นหยังก็บ่ได้ว่าคอยสงบหนึ่งหันคอยก็บ่เห็นหยังคือกันกับเจ้านั่นล่ะก็บ่ได้ว่าต่างฝ่ายก็ต่างเหตุต่างฝ่ายก็ต่างศรัทธาต่างฝ่ายก็ต่างเหลื่อมใสต่างฝ่ายก็ต่างประพฤติปฏิบัติ เฮาอยู่นำกันก็บ่ฮู้ใจกันหน้าก็เห็นอยู่หน้าก็มีผมมีตามีหูมีปากมีดังคือกันอืมแต่ว่าใจมันอยู่ไสวันใจก็อยู่ในใจบางเทื่อปากปราศัยน้ำใจเชือดคอก็มีเว้านำกันดีๆอยู่แต่ว่าหันใจอยากฆ่าอยากแกล้งกันอยากเอาชนะกันอยากเอารัดเอาเปรียบกันมันก็เป็นอย่างสั้นใจของบ่เที่ยงเที่ยมันคิดเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นอยู่เบิดมือมันก็บ่คิดเที่ยมันคิดสร้างผู้อื่นอยู่เบิดมือมันก็บ่คิดแต่ว่าเมื่อมีเหตุมีปัจจัยมากระทบในสิ่งที่เฮาบ่ปรารถนาในสิ่งบ่เฮาที่เฮาบ่ต้องการมันมีมาเองมันตามธรรมดาตามธรรมชาติ เหตุจังไดเฮาจังสิมาสงบระงับให้มันเกิดความสุขเป็นบุญเป็นกุศลได้เฮาก็ต้องตรวจสอบจิตใจเฮาตรวจสอบการภาวนาเฮาตรวจสอบศีลตรวจสอบธรรมเฮา เพื่อหยังเพื่อให้มันเป็นธรรมดา ศีลก็เป็นธรรมดาธรรมก็เป็นธรรมดาสมาธิก็เป็นธรรมดานั่งสมาธิก็เป็นธรรมดาสวดมนต์ก็เป็นธรรมดาคบค้าสมาคมไปเฮือนไปซ่านไปให้ไปหน้าก็เป็นธรรมดาธรรมดาพิมัดทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีอันใดเป็นของดีของดีจากสิ่งจากอย่างเห็นเป็นของธรรมดาว่าเดี๋ยวกินก็สักแต่ว่ากินนอนก็สักแต่ว่านอนนั่งก็สักแต่ว่านั่งพุทโธก็สักแต่ว่าพุทโธมันเป็นธรรมดาอืมเฮาเฮาเห็นเป็นธรรมดาในธรรมชาติอันนี้ บ่แม่นว่าสินั่งสมาธิแล้วอาจารย์ข้าน้อยนั่งสมาธิมาแล้วสิบปียี่สิบปีสามสิบปีข้าน้อยได้หยังอืมสิมาถามจังสั่นก็บ่ถือต้องถามเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดมาดนๆมันได้หยังเอามาอวดมาคุยเป็นหยังข้าน้อยนั่งได้ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงข้าน้อยบ่จริงเลยข้าน้อยเจ็บจนเกือบใจขาดตายเอามันได้มาคุยมันเป็นหยังอืมบ่แม่นว่าอาจารย์ข้าน้อยนั่งไปหนึ่งหันสองชั่วโมงข้าน้อยหลับสักชั่วโมงครึ่งข้าน้อยมีสติอยู่แค่ครึ่งชั่วโมงนั่นจังสั่นมันก็สิบ่จักอายบ่บ่จักอายอาจารย์บ่เฮาก็ภาวนาให้มันมีหลักจิตหลักใจมีความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความดับมันเกิดขึ้นกับจิตกับใจเฮาเหตุผลของการเกิดก็คือความดับอืมถ้าเฮาบ่เกิดเฮาสิเอาหยังมาดับมันคู่กันเด้เกิดกับดับศีลเกิดศีลดับธรรมเกิดธรรมดับจิตเกิดจิตดับกายเกิดกายดับอืมสมาธิเกิดสมาธิดับมรรคผลเกิดมรรคผลดับ ของมีอยู่ซ้ำนั่นมีของสองสิ่ง ระฆังมันก็ตีดังบักไกหนึ่งมันเอาหยังมาตีมันก็ต้องหาไม้หาเหล็กมาตีถ้าระฆังห้อยไว้เบิดมือบ่มีผู้ไปตีใบไม้ใบเดียวก็ล่นไปก็บ่ถือก็บ่มีเสียงดังขึ้นมานั่นเหตุผลมันมีอยู่จังสั่นเด้เฮาคือกันนะเฮามีกาย มีกายเป็นหยังจังมีวาจามีกายเป็นหยังจังมีใจเหตุปัจจัยมันสร้างมาจังสี่มันเกิดมาจังสี่มันตั้งอยู่จังสี่มันมีของมันจังสี่มาจากการใดๆไผก็เป็นคือเฮามัดทำมาเกิด มีคือกันกิเลสเป็นหยังพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เพิ่นจังต้องฆ่ากิเลสย้อนเพิ่นว่าจะเกิดเฮาเฮ็ดบุญไปเกิดเฮาสิเกิดทนเกิดท่านบ่เฮ็ดจังใดเฮาก็มีแขนสองขาสองหัวหนึ่งเท่านี้ใจดวงเดียวเท่านี้เฮาจะไปเกิดจังใดเท่านั้นท่านนายเฮาเฮ็ดมาโดนนานล่ะ เพราะฉะนั้นถามเจ้าของเบิ่ง มันร่วมละยั่งจิต ถ้าจิตว่าท่านร่วมมันค่าหยัง จำจิตเป็นหนึ่งละยั่งจิตเป็นเอกละยั่งจิตเป็นเอกคตาละยั่งจิตเป็นอารมณ์เดียวละยั่งถามมันเบิ่งเหตุผลอันใดที่มาเหตุบ่ให้มันร่วมอยู่นี่เหตุผลอันใดเหตุบ่ให้มันสงบอยู่นี่ มันต้องมีเหตุไหม ถ้ามันบ่มีเหตุบ่สามารถที่จะอยู่ได้ดอกมันต้องสงบแต่เฮาเหตุอยู่ปานนี้ ถามหาเหตุมันสาวหาเหตุมัน เหตุของความปรุงความแต่งเหตุของความนึกความคิดเหตุของความบ่ตั้งมั่นเหตุของความบ่สงบ มันต้องมีละเหตุมันจังเป็นของมันจังสี่ ศาสนาพุทธเฮาเป็นศาสนาของเหตุผล เมื่อมีเหตุก็เป็นศาสนาเมื่อมีผลก็เป็นศาสนาศาสนาของ ของมีเหตุผลมันต้องมีล่ะมันบ่มีเหตุมันเป็นศาสนาบ่ได้ดอกมันบ่มีผลบ่มีผู้มาประพฤติปฏิบัติตามดอกอืมเขาเห็นเหตุของมันเหตุคือชาติเหตุคือชราเหตุคือพยาธิเหตุคือมรณะ ผลเด้ ผลที่เหตุให้เป็น เป็นบ่บ่มีความมีชาติอีกเมื่อบ่มีชาติชราพยาธิมรณะสิมาแต่ไส นั่น พระพุทธเจ้าพาเหตุ พระอรหันต์พาเหตุ เหตุหยังเหตุเหตุเหตุปัจจัยเห็นถึงที่สุดเมื่อบ่มีชาติชราพยาธิมรณะก็บ่สามารถมีได้ก็เป็นน้ำชาติเฮากันนั่งภาวนาเบิ่งที่ละชาติปีทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ชาติคือความเกิดชาติคือความเกิดเป็นทุกข์มันมาแต่ไส ชาติของเฮาก็มาแต่พ่อแต่แม่มาแต่กรรมมาพันมาแต่กรรม มาแต่เจตนามาแต่แต่การสั่งสมคุณงามความดีคุณงามความชั่วในอดีตชาติ พ่อแม่เขารวยเป็นแสนล้านลูกเกิดมาบ่มีสิอยากสิกิน มันเป็นอย่างมันคือต่างกัน ก็ย้อนกรรมก็ย้อนเฮาเฮ็ดไว้ในอดีตไว้จังซั่นเฮามาเกิดใส่กรรมมาเกิดสร้างกรรมมาเกิดอยู่กับกรรมมาเกิดบริหารกรรมเจ้าของ พ่อแม่รวยลูกจนก็บ่จักอึดพ่อแม่จนลูกรวยก็บ่จักอึดนั่นกรรมถ้าเฮาหาได้แล้วเฮากินมื้อก็บ่มีสิเก็บสิกรรมอืมก็บ่พ้นกรรมเฮาหาได้เฮาฮู้จักเก็บฮู้จักกรรมเฮาฮู้จักแบ่งใส่แบ่งสอยแบ่งทำบุญทำกุศลเฮาก็ได้เกิดอีกอืมเกิดเป็นหยังเกิดเป็นหยังก็แล้วแต่กรรมเฮาแล้วของเฮาใส่กรรมของเฮาปฏิบัติธรรมธรรมที่เฮาปฏิบัติก็เป็นกรรมนั่นเป็นทั้งกรรมดีเป็นทั้งกรรมชั่ว ปฏิบัติธรรมเพื่อจะรู้จะพ้นก็เป็นกรรมดีปฏิบัติธรรมเพื่อจะรวยอยากเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นก็เป็นกรรมชั่วนั่นเฮาสิเอากรรมดีหรือกรรมชั่วละบานรวยก็เป็นยังไงจนก็เป็นยังไงคน รวยก็บ่อึดบ่อยากอยากกินหยังก็ได้กินจนเลยจนเป็นยังไงจนก็อัตคัดขัดสนคนแค้นกระดาน หาหยังก็บ่พออยากบ่พอกินนั่นก็หาคือกันบ่ว่าสิบ่ได้หาหาเก็บหากินหาใส่หาจ่ายคือกันแต่ว่าหันเป็นหยังจังบ่รวย ย้อนกรรมเทวดาก็บ่ซอยพ่อแม่ก็บ่สอนญาติโกโหติกาก็บ่แปลงบันให้ความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ก็บ่มี เมื่อเฮาบ่มีเฮาสิเอาหยังไปเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เฮาก็คิดเบิ่งติล่ะแต่เฮาสิเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ไปเฮาก็บ่มีล่ะแม้แต่เฮาสิกินสิใช้เฮาก็บ่มีล่ะเฮาก็เลยบ่ได้ทำกรรมดีอืมเฮาภาวนาเบิ่งติล่ะกรรมเฮามันมาซ้ำใดเฮาอายุซ้ำนี่เฮาผ่านโลกมาจักวันจักคืนจักเดือนจักปีเฮามีความสุขบ่อยู่ปัจจุบันเฮามีความทุกข์บ่อยู่ปัจจุบันเฮาเห็นอันใดเป็นของเที่ยงบ่ในปัจจุบันอืมของเที่ยงในโลกนี่ก็บ่อึด ศีลก็เที่ยง อืมก็บ่เป็นของอยู่นอกโลกก็อยู่ในโลกนี่เองสมาธิก็เที่ยง ก็บ่ได้อยู่หม้องอื่นก็อยู่ในโลกนี่เองปัญญาก็เที่ยงอืมก็อยู่ในโลกนี่เองเฮ็ดจังไดศีลสปัญญาศีลสมาธิปัญญาเป็นของเที่ยงมันเที่ยงจังไดเฮาคือเบิ่งบ่เที่ยงอืมคันว่าศีลว่าซั่นเพิ่นก็ว่าให้รักษามันเที่ยงหม้องใดมันเที่ยงหม้องมันเป็นศีล ไผที่รักษาเจตนารักษาจิตรักษาใจบ่ประพฤติไปทางชั่วผู้นั้นมีศีลนั่นไผเฮ็ดก็เป็นของเที่ยงเบิดเป็นศีลเบิดเป็นของดีเบิดเป็นศีลเบิดเป็นถึงเบิด นั่นมันเที่ยงจังสั่นสมาธิไผนั่งมาปึ๊บสงบปั๊บเข้ามาเป็นคือกันให้คนหน่อยคนหนุ่มคนเฒ่าคนแก่มานั่งถ้าสงบปั๊บขึ้นมาก็เป็นคือกันสมาธิก็เลยเที่ยงอืมปัญญาเป็นจังไดปัญญาภาวนาฆ่ากิเลสตัวเล็กตัวน้อยตัวโลภตัวโกรธตัวหลงตายก็เป็นปัญญาไผเฮ็ดก็เป็นคือกันเมื่อบ่ได้เลือกว่าผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่าผู้หนุ่มนั่นมันก็เที่ยงมันเที่ยงของมันจังซั่น มันบ่ได้เป็นแนวอื่นมันก็เป็นของเที่ยงของมันมันจะจังสี่มันจะการได้ๆอยู่กับโลกกับสงสารมานานแสนนานดนแสนดนอืมแต่ว่าในที่สุดแล้วศีลสมาธิปัญญาก็เป็นของอนิจจังทุกขังอนัตตา อืมเหตุให้เฮาฮู้เฮาเห็นแล้วเฮาก็ต้องปล่อยต้องวางสิ่งนั้นไปบ่ เฮาบ่สามารถที่สิรักษาศีลสมาธิปัญญาไว้ได้ เฮาบ่สามารถที่สิคงทนถาวรเพื่ออยู่กับศีลเพื่ออยู่กับสมาธิเพื่ออยู่กับปัญญาได้ต่อไป เฮาก็ต้องเป็นของบ่เที่ยงในที่สุดในที่สุดแล้วก็หาของเที่ยงในโลกนี่บ่มีจักเที่ยวหยังมาเที่ยงแม้แต่สิ่งไหนสิ่งหนึ่งก็บ่เที่ยงแล้วเหล็กก็ว่าแข็งแล้วก็ยังถืกสนิมกินน้ำก็ว่าหลายท่วมบ้านท่วมเมืองก็ยังถืกทะเลกิน ธรรมก็ว่าหลายก็ยังถืกกิเลสกินในที่สุดแล้วบ่มีหยังดีดอกเอาภาวนา